คำนะคะ กระ ให้พร้อมกันสิคะหนึ่งสองสาม เอ๊ะกลุ่มไหนน่ารักที่สุดนักเรียนปลายทางแน่ๆเลยไม่ใช่ค่ะห้องต้นทางนี้เองตั้งใจอ่านทุกคนเลย เยี่ยมมากเลย ต่อไป เอ๊คุณครูว่ากลุ่มไหนนอนหลับไปหรือเปล่าเนาะนักเรียนปลายทางแน่ๆเลยซ่อนตาดำแน่ๆเลยเพราะว่าคุณครูไม่ได้ยินเสียงอ้าวแต่ใครนะปรึกษากันตลอดเวลาเลย ใครเอ่ยไม่มีเลยใช่ไหมคะตั้งใจอ่านหมดเลย เยี่ยมมากชื่นฉ่ำ เดี๋ยวคุณครูให้ใครอ่านคนนั้นต้องอ่านได้นะคะ น้ำเย็น พ่นน้ำ เพื่อน อ้าวตอนนี้ครูให้กลุ่มที่สองกลุ่มเดียวนะคะกลุ่มที่หนึ่งฟังให้ดีห้ามปรึกษากันด้วยนะคะฟังกลุ่มที่สองอ่านคำ น่ารักมากเลยเห็นไหมคะกลุ่มที่สองตั้งใจเรียน อ่าเยี่ยมมากเลยตบมือให้กลุ่มที่สองดังๆเลยค่ะตั้งใจอ่านทุกคนเลยอ้าวอ่านตามคุณครูนะคะ อ่านคล่อง ช้างอาบน้ำ ชวนช้าง ไปอาบน้ำ แสนชื่นฉ่ำ น้ำเย็นใส เพื่อนเด็ก อาบน้ำให้ ถูที่หลัง ขาและหาง เพื่อนช้าง พ่นน้ำใส่ อาบน้ำให้ เพื่อนเด็กบ้าง อาบพลาง หัวเราะพลาง คนรักช้าง ช้างรักคน เขาบอกแล้วว่าอ่านคล่องฉะนั้นให้นักเรียนทุกคนนั้นตั้ง ตั้งตั้งใจให้ดีเลยนะว่าคุณครูจะเรียกใครอ่านก่อน พร้อม พร้อมไหมคะนักเรียนปลายทาง พร้อมนะคะ คุณครูจะเรียกใครก่อนดีนะ สรุปว่า ให้อ่านพร้อมกันก่อนหนึ่งเที่ยวโดยโดยที่ครูไม่อ่านนำ อ่านคล่อง พลางค่ะพลาง ใครกับใครเป็นเพื่อนกันเนี่ย อ่าเด็กและช้างเป็นเพื่อนกันแล้วเขาก็ไปทำอะไรด้วยกัน อาบน้ำให้กัน นะคะ เด็กคนนั้นก็คือ อ่าเขาบอกชวนช้างไปอาบน้ำใครถูหลังถูขาและถูหาง เด็กอ่าเด็กคนนั้นก็คือภูผาถูหลังถูขาและถูหางให้กับช้างแล้วช้างอาบน้ำให้อย่างไรเด็กๆนะคะ อ่าเอาอะไรพ่น อ่าช้างพ่นน้ำใส่อย่างมีความสุขและสนุกสนานเลยอ้าวคุณครูให้กลุ่มที่หนึ่ง ฟังกลุ่มที่สองอ่านไปแล้วตอนนี้กลุ่มที่สองมาฟังกลุ่มที่หนึ่งอ่านอ่านคล่องบ้างพร้อมไหมคะกลุ่มที่หนึ่ง ห้ามตะโกนแล้วต้องอ่านให้พร้อมกันด้วยมิงั้นคนที่อ้วนที่สุดอุ๊ยมีไหมเอ่ยครูตาหรือเปล่านะ จะต้องอ่านคนเดียวนะถ้าไม่ตั้งใจอ่าน คุณครูก็ไม่ทราบว่าใครนะอ้วนที่สุดห้องนี้ เอาละหนึ่งสองสาม เยี่ยมมากเลยค่ะทั้งสองกลุ่มเลยอ่านได้ทั้งหมดเลยต้นทางและปลายทางตบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ เอาละอ่านเก่งและตั้งใจเรียน เทวดา กับ ฤาษี บอกว่า จะมีนิทานมาฝากแต่ต้องว่าคาถาของฤาษีก่อน หนึ่งสองสาม ซ่อนซ่อนหาหาปิดตาให้มิดเปิดเปิดปิดปิดแล้วเราจะผิดสัญญา ตัวอะไรเอ่ย อ๋อลูกหมีน้อยนั้น